ชาวราศีพฤษภนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ เริ่มจากการงานปักแรกเดือนธันวาคม การงานโอ้โหราศีพฤษภตัวตนคุณก็ขึ้นนะคะ ก็มีความสุขดีนะคะ ตัวตนขึ้นเนี่ยบางที เราทำอะไรเราต้องนึกถึงตัวเอง หรือว่าตัวคุณเองนั้นแหละเป็นหลัก ในทุกๆเรื่องนะคะ การงานเอาอยู่ในทุกๆเรื่องนะคะ ไม่ว่างานเล็กงานใหญ่ งานยาก คุณชิลมาก ทำงานแล้วมีความสุข <coughs> อ้าว <laughs> ทำงานแล้วมีความสุข แต่ทำไม มันดูงงๆล่ะ มีอะไรที่ไม่แน่ใจ มีอะไรที่อาจจะแบบ จัดสรรยากก็เป็นไปได้นะคะ ไพ่พญาพาลีจับบูทศกัณฐ์บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะต้องทำโดยที่คุณไม่อยากทำก็เป็นไปได้ แต่มันทำได้นี่สิเพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรเข้ามา ก็ทำอย่างตั้งใจแล้วมันจะสำเร็จดีเกินคาดนะคะ สุดท้ายความไม่เที่ยงนะคะ บางทีเราต้องเผื่อใจและยอมรับความไม่เที่ยงคืองานอาจจะมันไม่ได้ยาวอ่ะ มันสั้นๆ หรือว่างานของคุณนั้นมันสำเร็จประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ชาวราศีพฤษภเพราะฉะนั้นนะคะ ก็สู้ๆทำต่อไปนะคะ <laughs> มันสิ้นปีแล้วอ่ะ มันรู้สึกว่างานคุณมันครึ่งทางแล้วอ่ะ แต่มันเหลืออีกครึ่งทางอ่ะ เพราะฉะนั้นก็ทำต่อไป อีกครึ่งทางมันอาจจะสำเร็จในปีหน้า หรือปักหลังเดือนธันวาคมก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็สู้ๆนะคะ คุณอาจจะอยากให้สำเร็จ 100% น่ะ แต่มันสำเร็จ 50% นะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าครึ่งทางละ ทำต่อไปเดี๋ยวมันจะเต็มร้อย เดี๋ยวมันจะสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นอย่ากดดันตัวเอง สุดท้ายใต้สำรับนะคะ ความกระตือรือร้น งานลาดงานหลวง บางทีงาน ลาดงานหลวงที่เข้ามา มันอาจจะไม่ใช่งานของคุณ มันก็เลยรู้สึกว่ากดดันก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้น สู้ๆนะคะ เรามาต่อกันเรื่องเงินนะคะ ชาวราศีพฤษภเรื่องเงินเป็นอย่างไร เรื่องงานกดดันแต่ก็อยู่นะคะ ชิวๆไปใจเย็นๆ ค่อยๆทำไปนะคะ แล้วจะดีเนาะ เรื่องเงินก็เครียดเลย ราหูเล็กขึ้นมานะคะ พระสุรินทร์ราหูเงินลับๆ เงินไม่เปิดเผย เงินมาจากเสน่หาก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้น สู้ๆนะคะ ไพ่ใบที่2นะคะ เป็นไพ่ พระรามกับนางสีดา การเงินก็ได้มาจากคู่รักก็เป็นไปได้นะคะ ถ้าอยากลงทุนใดก็ศึกษาดีๆนะคะ แนะนำอย่าเพิ่งลงทุนก็ดี ไพ่สุดท้ายนะคะเกี่ยวกับเรื่องรถหรือการเดินทาง การต่างประเทศโดดเด่นด้วยนะคะ ถ้าเดินทางไปที่ใดก็เจอมิตรใหม่เพื่อนใหม่ที่ดีนำมาซึ่งความสำเร็จแต่ก็อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนนะคะคุณอาจจะต้องมีสติในการเชื่อคนสักหน่อยนะคะช่วงนี้อาจจะมีข้อตกลงดีๆเข้ามาก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นก็เวลาในการตัดสินใจหรือว่าการลงทุนหรือว่าข้อตกลงอันนั้นนะคะเพราะว่าใต้สำรับเนี่ยวาจาดีวาทศิลป์ดีแต่ต้องใช้เวลา นะคะเรื่อยๆตามลำดับสำเร็จดีนะคะแต่มันก็มาพร้อมกับความเครียดความวิตกกังวล อย่างที่บอกเนาะมันมีเกณฑ์เสียเงินกับการเดินทางหรือว่าเกี่ยวกับยวดยานพาหนะสาธุนะคะ เงินจะค่อยๆแบบมาเรื่อยๆอะเรื่อยๆช้าๆสำเร็จดีนะคะแต่แหมบางทีเงินเรารอมันก็มาช้านะคะแต่สำเร็จนะคะถ้าคุณทำธุรกรรมทางการเงินใดนะคะอย่างที่บอกมันมาช้าแต่สำเร็จ อ่ะต่อไปเรื่องความรัก ชาวราศีพฤษภและความรักเป็นอย่างไร ยวดยานพาหนะให้โชคนะคะชาวราศีพฤษภ ความรักโอ้โหครอบครัวอบอุ่นเลยนะคะความรักดีไพ่ใบที่2พระแม่ธรณีอยู่กันแล้วยิ่งมีความมั่นคงร่ำรวยนะคะไพ่สุดท้ายพญาราชสีห์นะคะแต่ก็มีความวิตกกังวลนะแต่ถ้าคุณมีจิตใจที่มั่นคงซึ่งกันและกันนะคะ ก็จะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้และมีความสุขเป็นครอบครัวนะคะส่วนคนโสดมีเกณฑ์การเดินทางเจอจากเดินทางนะคะหรือว่า มีภาวะของการต้องรอนะคะ มาใส่ใจเรื่องความสำเร็จและการเงินเรื่องบ้านเรื่องการเดินทางใช้ชีวิตตัวเองเป็นได้นะคะเพราะว่าคู่มาช้าหรือไม่มาแล้วก็ว้าวุ่นใจสับสนไม่แน่ใจเขาเป็นเพื่อนได้นะคะ ใต้สำรับนะคะมานักธุรกิจมาเลยช่วงนี้คุณจะยุ่งยุ่งเรื่องงานเรื่องเงินก็เป็นไปได้นะคะหรือคนที่เข้ามาเนี่ยเขาจะเป็นมาธุรกิจนะคะคนที่เข้ามาแล้วรู้สึกเหมือน energy ปีวอก มาด คนทำงานคนเก่งเจอจากสายงานการเดินทางชาวราศีสิงห์ก็เป็นไปได้ปีชวดด้วยก็เป็นไปได้นะคะเปิดใจเป็นเพื่อนคุยได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะฝากติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ